คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา Update รถในการแต่งทัวริ่ง ถ้าสมมติโดนตะปูทิ่มมันจะไม่รั่วนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณเกือบเดือนแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องถูไถไบค์
เวฟ
ไวเวฟนะ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา Update รถในการแต่ง touring ของพวกเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เพิ่มเติมมาจากคลิปที่แล้วก็คือคลิปที่เราไปถ่ายที่ Mac Value เนาะ ตอนนั้นยังไม่มีกล่องข้าง แล้วก็ยังไม่ได้ใช้สปอตไลท์ตัวนี้ ก็ตอนนี้นะครับพวกเรายังออกไปไหนกันไม่ได้เลยเนาะ หลายคนก็คิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่แล้วแหละ ซึ่งเราก็เริ่ม plan ไว้ในใจละ แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ก็ดีขึ้นปุ๊บก็เราก็จะออกได้เลย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก่อนเนาะ อืม อ่ะ มาดูกันว่าเรา Update อะไรไปบ้างเนาะ เดี๋ยวมาไล่ก่อนดีกว่า เอา เอาแบบที่แบบทุกคนควรจะมีนะในการออกทริปก็คือนี่เลย ที่จับโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มา ตัวนี้มันเหมือนจะเป็นแบบ free size นะ ค่อนข้างดีมากเลย ก็คือมันหมุนตรงเนี้ย นี่ อ่ะหมุนฝั่งนู้น เออ แล้วมันก็จะง้างออก อ่า เราก็ใส่โทรศัพท์ไปได้ คืออันเนี้ยแน่นมากแข็งแรง อันนี้ยังไม่เคยปลิวนะบอกก่อน ใช้งานดีแล้วก็มั่นคง เว้นแต่แค่คุณลืมล็อก ล็อกโทรศัพท์ให้มันแน่นเท่านั้นเองมันจะปลิวนะ เพราะผมเคยแล้ว แต่ว่าถ้าใช้งานจริงๆขับเร็วๆ ลมแรงๆ ลงหลุมอะไรเงี้ย ไม่ดิ้น นิ่งมาก แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าโทรศัพท์คุณไม่บินแน่นอน ก็ยึดกับบาร์ตัวนี้ ที่จับมือถือตัวนี้นะครับ เราซื้อมาจากคลองถมเนาะ ความสามารถของมันคือสามารถชาร์จแบตได้ในตัวเป็น ยู เอส บี นะ นี่ ก็มันจะมาเป็นสายไปในชุดอย่างนี้เลย ก็ไปต่อตรงกับแบตได้ หรือว่าจะผ่านสวิตช์อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ว่าจะไปติดยังไงเนาะ อืม อันนี้คือดีมาก
จำร้านได้ไหม
ร้านจะอยู่ที่คลองถมครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วตอนไปซื้อสปอตไลท์ของเว็บเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดู เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ด้านบนตรงนี้เลย ต่อมา อันนี้หลายคนถามมาเยอะ inbox มาเยอะมากๆเลยครับ คือบาร์เนี่ย บาร์จับอะ บาร์พาดตัวเนี้ย ซื้อที่ไหน อันนี้บาร์ตัวเนี้ยครับ ซื้อที่ร้าน เจ พี Shop สี่สิบห้า เดี๋ยวผมขึ้นเฟซไว้ให้ด้วย ตรงนี้ คือมันมีหลายรุ่นอะ คือต้องทักไปถามเขาดูว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็คือมันจะมีบาร์สั้นด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่บาร์ยาวนะ มีบาร์สั้นด้วย แล้วก็มีที่จับขวดน้ำอะไรเยอะแยะอะไรอย่างงี้ ชอบอันไหนก็ลองเข้าไปดูครับ เพราะว่ามันของมันเยอะ <laughs> บาร์เนี่ยครับมีประโยชน์นะ มีประโยชน์มาก เอาไว้ยึดมือถือจับที่วางแก้วน้ำได้ ติดกล้องได้ประโยชน์เยอะมาก ก็แล้วแต่ว่าทุกคน แล้วแต่คนว่าจะเอาไปดัดแปลงยังไงเนาะ อันนี้เป็นบาร์
แล้วเวลาติดตั้งติดตั้งยังไง
ติดตั้งง่ายครับ ก็คือต้อง ต้องดูก่อนว่า คือทางร้านเขาจะถามมาก่อนว่า ติดรุ่นอะไร เพราะว่าอย่างเว็บเนี้ย มันก็ต้องมีตัวน็อตเนี่ย ตัวเนี้ย คือเป็นข้อต่อรองขึ้นมาอีกทีนึงเพราะว่ามันติดลงไปในกระจกไม่ได้
ตรงกระจกอะเนาะ
มันจะติดตัวชุดสีตัวเนี้ย อืม อันนี้คือสิ่งที่ควรมีเลย เพราะว่าเราต้องดู จี พี เอส ในการขับรถ บางทีเราไปที่ที่แบบไม่เคยไปเงี้ย ถ้าเราไม่ใช้มือถือดู จี พี เอส เงี้ย หลงแน่นอน <laughs> โอเค ไฟหน้าครับ ไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าเดิม ไฟหน้าเดิมไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ยุ่งกับไฟหน้าเลย แต่ว่าผมจะมา นี่ มาใช้สปอตไลท์แทน ตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์ที่เป็นเลนส์นะ สองตัวเลย ก็คือมันจะคม มันจะไม่ฟุ้งเข้าตาเลย มันก็จะเหมือนโปรเจคเตอร์รถยนต์เลย ลองดูคลิปที่เราไปน่านได้ อันนั้นอะไฟจะชัดเจนมากครับ สองตัวนี้ดีมาก แต่ตัวเนี้ยข้อเสียของมันคือใช้ไปนานๆเนี่ย เห็นปะ มันเหมือนมีอะไรเข้าไปข้างในก็ไม่รู้อะ เหมือนเป็นฝุ่นหรืออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ไฟไม่ค่อยสว่างละ เดี๋ยวอาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนอยู่ แต่ตัวนี้ใช้งานดี ตัวนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สว่างกว่าเยอะ แล้วก็คมกว่าด้วย
อ่ะซื้อมาจากไหน
ของผมเหมือนกัน คลิปเดียวกันกับที่จับมือถือเลย ก็ลิงก์อยู่ด้านบนที่ผ่านมานั่นแหละ เดี๋ยวลองคลิกไปดูได้ ตรงตัว ไอ อ่ะ เข้าไปดูได้เลยครับ อันต่อมา อันต่อมา ก็เป็นกระจกน้อย
กระจกอันน้อย
เป็นเขาเรียกว่าอะไร กระจกมุมอับสายตา มันจะเป็นกระจกโค้ง คือ
ๆสามารถปรับได้
เนี่ย เออ มันปรับได้ เนี่ย เนี่ย คือจากตรง จากที่เรา เนี่ย อันนี้สายตาเรานะ จากที่เรามองเนี่ย เห็นตรงนี้เลยนะ เนี่ย เห็นตรงเส้นนี้เลย คือมันแบบ คือพ้นรถมานิดเดียวก็เห็นแล้วอะ คือมันโอเคมากครับ ดีมากเลย ทำให้เวลาจะแซงเงี้ย เราไม่เห็นรถคันไหนที่มาตามหลังเงี้ย เราก็สามารถมองเห็นได้ เพราะว่ากระจกปกติอะ มันไกลเหมือนกัน ซูม มันไม่ได้ซูมหรอก แต่ว่ามันแบบ มันมอง มันไม่กว้างอะ นึกออกใช่ไหม
อ่ะหาซื้อได้ที่ไหน
อืม Lazada อะไรจ้า เขียนว่ากระจกอะไรนะ กระจก กระจกเสริมรถยนต์ หรือว่ากระจกเลนนูน อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายคนพูดถึงนะครับ กล่องข้างแล้วก็กล่องหลัง เซตนี้นะครับ เท่าไหร่ทั้งหมด อ่า ทั้งหมดตรงนี้ครับ ประมาณ แปดพัน กว่าบาทได้มั้งจำไม่ได้ กล่องข้างนะครับ พร้อมติดตั้ง พร้อมแหลก สองข้างเลยนะ หกพัน บาท แล้วก็ตัวกล่องนี้ กล่องนี้ อ่า พันห้าร้อยเก้าสิบ มั้งประมาณนี้ แหลก แหลกท้ายก็ประมาณ หกร้อย หรือ แปดร้อย นี่แหละจำไม่ได้ ก็อยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆ ไม่เกิน เก้าพัน แน่นอนครับ สำหรับเว็บนะ
หาซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ที่ไหน เซตนี้นะครับ สามารถไปติดร้านเดียวจบเลยนะครับ ที่ร้าน First Moto Touring นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย อยากได้แบบไหน แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ร้านเขามีหรือเปล่า กล่องนี้ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ใส่หมวกเต็มใบได้สองใบ เต็มใบนะ สองใบ แต่ว่าไม่ใช่เต็มใบที่แบบ เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ย ใส่อาจจะแบบคับๆนิดนึง อาจจะแน่นนิดนึง กล่องนี้ข้างละ ยี่สิบสาม ลิตร กล่องนี้คือดีมาก คือมีไฟในตัวสองข้างเลย อันนี้ก็มีรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้ ไฟก็สามารถต่อแยกได้ จะไปพ่วงกับไฟหรี่ก็ได้ หรือพ่วงกับไฟเลี้ยวก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลย ประมาณนี้ โอเค นี่คร่าวๆ ถ้ารีวิวเต็มลองกลับไปดูคลิปที่เรารีวิวไว้หมดแล้วนะครับ อันนั้นรีวิวละเอียดเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวรถกันนะครับ ว่าทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เลย ถ้าออกแบบทริปไกลๆ เราจะใช้ตัวนี้ครับ เป็นเชลสังเคราะห์ร้อยเนาะ ตัวนี้ หรือถ้าเป็นตัวอื่นแนะนำก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ของโมตุน ตัวนี้ก็เบอร์สี่สิบสังเคราะห์ร้อย แต่ตัวนี้จะแพงกว่า แต่ว่าก็การใช้งานก็โอเคอยู่นะ ทน ทนร้อนอยู่ สองตัวแนะนำ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ เป็นแบบแอมซอย หรือว่า อ่า พวกแบบโมบิลก็ได้ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ว่าแนะนำให้เป็นสังเคราะห์ร้อยนะ ถ้าจะวิ่งแบบต่างจังหวัดจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ประมาณนี้ อันนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค ต่อไป โช้ค โช้คตอนนี้ก็เป็น วาย เอส เอส นะครับ ตัวธรรมดาตัวล่างๆเลย เอาแค่แบบมาช่วยแบบรับน้ำหนักที่มันหนักขึ้นเท่านั้นเอง สเตอร์นะครับ ตอนนี้ใช้ สิบห้า สามสิบสอง อยู่ แต่อาจจะเปลี่ยนมาเป็น สิบสี่ สามสอง หรือ สิบห้า สามห้า ก็เดี๋ยวดูอันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็รถข้างในครับ ทำแคมมาอีกตัวหนึ่งนะ ก็ให้มันให้วาล์วมันปิดเปิดเร็วขึ้น ให้รอบมาเร็วขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแรงขึ้นขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่วยได้เยอะ ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ มาดูยางกัน ยางที่ผมใช้ก็คือเป็นยางที่ไม่มียางในนะ ตัวนี้ไม่มียางใน ข้อดีของมันคือถ้าสมมตินี่ ถ้าสมมติโดนตะปูทิ่มเนี่ย มันจะไม่รั่วนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ ตั้งแต่อะไรอะ ตั้งนานแล้วอะ ตั้งแต่แบบ
สองสามอาทิตย์ได้แล้วอ่ะ
ก่อนเขา เออ เกือบเดือนละ <laughs> ง่ายๆคือเกือบเดือนแล้วอะ แล้วก็ยังไม่เติมลมยางเลยตอนเนี้ย ยางยังแข็งปกติเลยนะ เนี่ย อันนี้คือน็อตนะ โคตรคม ไม่รู้ทิ่มเข้าไปได้ไง งงมากเลย คือถ้าดึงออกอะรั่วแน่นอน แต่ว่าผมเสียบคาไว้เงี้ย เพราะว่าผมอยากลองดูว่ามันจะอยู่ได้นานไหม ซึ่งจริงๆมันนานมากแล้วแบบ เนี่ยแข็งปากเลยยางอะ มันไม่มีรั่วเลยนะ คือข้อดีของยางที่ไม่มียางใน คือเวลาออกต่างจังหวัดอะ ไม่ต้องกลัวยางรั่วเลย เนี่ยผมก็เลยแบบลองเสียบดูว่า คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆอะ มันจะอยู่ได้นานไหม ซึ่งพิสูจน์แล้วมันนาน อะไรเนี่ย <laughs> เออ เนี่ยลองดูนะครับ ยางพวกนี้ครับหาซื้อได้ตามร้านแต่งรถที่มันใหญ่ๆหน่อยนะ เป็นรถทั่วไป อืม ของ Pirelli นะ Pirelli
เดินตาม
Pirelli ไดโบลอโซเนาะ อันนี้ก็ทั้งหมดของเวฟนะ การดูแลครับ น้ำมันเครื่องผมจะถ่ายทุกประมาณแบบ สองพัน ถึง สามพัน โลแล้วแต่ทริปด้วย แต่ถ้าวิ่งในกรุงเทพอะลากได้ สามพัน สี่พัน ได้หมด แล้วแต่ แต่ก็เช็ค หมั่นเช็คด้วยว่ามันจะแห้งหรือเปล่า ก็อย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งก็พอครับ แค่นั้นเอง อืม เบรกเดิม กรองเดิมทุกอย่างเดิมหมดละ อนาคตนะครับ ผมจะทำอะไรเพิ่มไหม ตอบตรงนี้เลยครับว่ามีเพิ่มแน่นอน ตอนนี้ผมมีร้านทำ crash bar เรียบร้อยแล้วของเวฟนะ ก็จะย้ายสปอตไลท์มาไว้ที่ crash bar แต่ว่าคราวนี้จะติดเป็นสองคู่ละ เป็นโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เป็นมินิไฟมินิที่เราติด Forza นะนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะติดกล้องบันทึกหน้าหลังเหมือน Forza ที่เราเคยรีวิวไปนะ เอาไว้บันทึกเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ เผื่อเอามาใช้ในคลิปได้ สมมุติเจอทางสวยๆ เราแบบแบต GoPro หมดอะไรเงี้ย ถ่ายไม่ทันอะไรเงี้ย เออ ก็จะเอาภาพจากตรงนี้มาช่วยด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคันเวฟนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิว Forza ต่อว่าทำอะไรอัปเดตอะไรเพิ่มบ้าง ดูแลยังไงอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมที่สนใจในเว็บในการออกเที่ยวนะครับ ก็มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะมาดูกันว่า Forza จะดูแลแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ